จากแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาพลังงานทดแทนและการอนุรักษ์พลังงานในรูปแบบต่างๆนั้น ได้ก่อคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อการพัฒนาพลังงาน อันหมายรวมถึงผลดีต่อการพัฒนาประเทศทั้งภาคเกษตรการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติตลอดจนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงาน ได้สนองพระราชดำริด้วยการให้การสนับสนุนในการทำไบโอดีเซลชุมชน ดำเนินการสำรวจและศึกษาสภาพพื้นที่ต่างๆเพื่อส่งเสริมให้ความรู้และสนับสนุนการพัฒนาพลังงานทดแทนให้กับประชาชนและชุมชนนั้นๆ เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรและผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่นได้อย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งทั้ง หกสิบ ชุมชนเป้าหมายสามารถทำไบโอดีเซลชุมชนใช้เองได้แล้วทุกชุมชน